สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับดาวพระเสาร์ย้าย1มีนาคม 2566 ถึง 19 พฤษภาคม 2568 นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งที่มีผลต่อชะตาชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ฟังสืบเนื่องจากด้วยความที่เป็นดาวใหญ่เนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่จะเจอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจอนานนะครับถ้าเกิดจะดีก็คือจะดีแบบยาวนานนะครับแต่ถ้าเกิดเสียหายก็จะเสียหายแบบยาวนานด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับความยาวนานอยู่แล้วนะครับเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของความอดทนความขยันนะครับแต่ก็แฝงมาเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ทนนะครับเนื่องจากเป็นดาวธาตุไฟก็จะมีเรื่องร้อนๆบางอย่างเข้ามาเช่นเดียวกันแต่แน่นอนข้อดีคือเขาเป็นดาวที่มีความอดทนค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตั้งแต่1มีนาคมปี 2566 นะครับไปจนถึง 19 พฤษภาคมปี 2568 จะเป็นการโคจรโยกย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 2 ปีครึ่งของดาวพระเสาร์นั่นเองนะครับและคุณผู้ฟังท่านใดนะครับสนใจบูชาวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชจากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับเพื่อช่วยเสริมดวงด้านการงานการเงินความรักโดยเฉพาะพญานาคสีทองนะครับตระกูลวิรูปักษ์เสริมเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยสีดำตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคนักรบพญานาคเฝ้าสมบัติสามารถเอาชนะเหนือศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนอกจากนี้ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บสะสมเงินทองเก็บสะสมทรัพย์สินนะครับเนื่องจากเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติก็จะช่วยให้ในเรื่องของการเก็บเงินสะสมเงินให้มีความร่ำรวยได้ง่ายขึ้นเนาะนะครับนอกจากนี้ยังมีในส่วนของเศียรปู่พุทธชงนาคราชนะครับปู่พุทธชงท่านเป็นหนึ่งใน9นาคาธิบดีนะครับที่มีบารมีธรรมค่อนข้างสูงเลยนะครับสมัยหนุ่มๆเนี่ยนะครับท่านก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพญานาคที่เสน่ห์แรงที่สุดเลยนะครับออกไปทางเจ้าชู้เนื่องจากมีภรรยาค่อนข้างเยอะนะครับด้วยพระวรกายเป็นหนุ่มรูปงามนะครับและที่สำคัญในช่วงปัจจุบันนี้ตามคติความเชื่อกันว่าท่านเนี่ยละทิ้งสมบัติทั้งหมดแล้วนะครับมุ่งบำเพ็ญทางธรรมเพื่อผลประโยชน์แห่งทางธรรมนั่นเองและท่านยังขึ้นชื่อเกี่ยวกับมนตราคาถานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาพระเวทนาคาธิบดีหลายๆพระองค์ก็มาศึกษาพระเวทตำราหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับใครที่อยากจะเสริมนะครับเรื่องของอาชีพการงานเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะครับหรือว่าการฝึกสมาธินะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระเวทมนตราคาถาเนี่ยบูชาปู่พุทธชงนาคราชจะครบทุกอย่างเลยนะครับยังได้เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยอันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังไว้แล้วกันใครสนใจบูชาก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมปี 2566 ไปจนถึง 19 พฤษภาคมปี 2568 ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรจะโคจรไปสถิตที่เรือนภพการเงินหลักนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตาจะตกบ่อเงินบ่อทองมีเกณฑ์สำเร็จสุขสมหวังเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะครับบวกกับดาวพฤหัสจะโคจรไปสถิตอยู่ที่เรือนภพพันธุอยู่ร่วมกับดาวการเงินมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ใครที่ไม่เคยมีบ้านมีรถอยากจะได้บ้านได้รถจากนี้ไปจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับใน EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงดาวพระเสาร์โคจรโยกย้ายในช่วงของ1มีนาปี2566นะครับไปจนถึง19พฤษภาคมปี2568ซึ่งจุดเด่นสำคัญเลยคือดาวประจำตัวเนี่ยไปตกเรือนภพการเงินนะครับมีโอกาสร่ำรวยสมปรารถนานะครับมีโอกาสจะได้ในเรื่องของบ้านรถทรัพย์สินด้วยเพราะอะไรเพราะว่าดาวการเงินเดิมทีก็ไปอยู่ที่เรือนภพพันธุเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยและจะมีดาวพฤหัสโคจรไปสถิตได้ราชาโชคนะครับทำให้ชาวราศีมังกรจากนี้ไปถือว่าเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากดาวพระเสาร์ก่อนนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยแน่นอนว่าเป็นดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงความหนักแน่นความยาวนานนะครับในเมื่อดาวประจำตัวโคจรมาอยู่เรือนการเงินก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมีโอกาสจะสร้างความสำเร็จในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับโดยเฉพาะใครที่มีหนี้มีสินลำบากมานานเหลือเกินที่ผ่านมาการเงินไม่ดีเลยนะครับจากนี้ไปประมาณ2ปีครึ่งนะครับ2ปีครึ่งโดยประมาณนะครับเพราะว่าตั้งแต่1มีนา66ไปจนถึง19พฤษภาคมปี68เป็นช่วงของการหาเงินการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลกำไรนะครับที่ผ่านมามันเป็นการหว่านพืชนะครับจากนี้ไปเนี่ยเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตละนะครับชาวราศีมังกรเขาเรียกว่าทำอะไรหยิบจับทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับมีโอกาสสร้างฐานะความร่ำรวยให้แก่ตนเองนะครับมีความสุขสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับพอพูดถึงเรื่องการเงินแล้วเนี่ยดาวการเงินก็เป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงเขาเรียกเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพนะครับดาวตรีเทพจะมีดาวอะไรนะครับดาวพระเสาร์นะครับดาวพระราหูและก็ดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวหนึ่งในตรีเทพแล้วก็เป็นดาวใหญ่นะครับเป็นดาวการเงินของชาวราศีมังกรโดยตรงยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพพันธุไปจนถึงปลายปี 2568 เลยก็คือเดือนตุลาคมนะครับดาวพระราหูอยู่พันธุเสวยตำแหน่งเทวีโชคนะครับทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีเกณฑ์ในปีนี้นะครับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สินนะครับนอกจากนี้ก็จะมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะ มาอยู่ที่พันธุนะครับดาวพระราหูกับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับดาว2ดวงก็เป็นหนึ่งในดาวตรีเทพเป็นดาวใหญ่นะครับดาวพฤหัสได้ราชาโชคดาวพระราหูได้เทวีโชคราชากับเทวีอยู่ด้วยกันนะครับมันช่างเหมาะสมเหลือเกินนะครับทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับดวงชะตาจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับมีอำนาจวาสนาใหญ่ด้วยนะครับในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์การสร้างความสำเร็จความมั่นคงให้แก่ตนเองเนี่ยจะมีเข้ามานะครับนอกจากนี้ก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะครับจากเพื่อนฝูงการทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะครับการไปประชุมสัมมนาหรือการแลกเปลี่ยนความเห็นต่างๆกับผู้คนต่างๆเนี่ยนะครับจะนำมาซึ่งโอกาสช่องทางในการทำงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีมังกรนะครับดาวใหญ่ทั้ง3ดวงไม่ได้ตกภพเสียไม่ได้ตกอริไม่ได้ตกมรณะไม่ได้ตกวินาศนะครับแถมดาวประจำตัวไปตกเรือนการเงินจากนี้ไปอยากจะทำอะไรต้องเร่งรีบต้องทำละนะครับประมาณ2ปีครึ่งเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงให้แก่ตนเองเนาะนะครับยังไงแล้วช่องหัวใจนาคานะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกคนที่เหนื่อยยากทุกยากนะครับในตลอดที่ผ่านมาจากนี้ไปดวงชะตาเปลี่ยนกลับร้ายกลายเป็นดีมีความเฮงมีความปังแล้วนะครับก็ขอให้หมดหนี้หมดสินทุกคนเลยนะครับมีแต่ความร่ำรวยพบเจอแต่ความดีนะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ไม่มีอดละกันนะครับสำหรับในเรื่องของการเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับหรือว่าการทำบุญเสริมดวงนั่นเองเนาะดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวชาวราศีมังกรไปอยู่เรือนการเงินไปทับเรือนการเงินตกบ่อเงินบ่อทองเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับถวายที่ดินให้กับวัดบริจาคเงินซื้อที่ดินนะครับหรือจะเป็นการทำบุญสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์เนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับความยาวนานความหนักแน่นความมั่นคงนะครับไปเสริมนะครับโดยเฉพาะวัดไหนที่สร้างนานไม่สำเร็จไม่เสร็จสักทีไปร่วมบริจาคเงินนะครับไปบริจาคเป็นอิฐหินปูนทรายหรือว่าจะไปร่วมก่อสร้างนะครับไปหิ้วปูนหิ้วทรายนะครับช่วยเขานะครับช่วยด้วยเงินไม่ได้ก็ช่วยด้วยแรงก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับถาวรวัตถุเนี่ยจะได้เสริมเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตของคุณนั่นเองนะครับเป็นการหนุนดวงของคุณด้วยนะครับดวงชะตาจะได้พุ่งสูงขึ้นไปอีกนั่นเองก็ฝากเคล็ดลับไปด้วยละกันนะครับให้ทำบุญในวันเสาร์หากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับหรือว่าสิ่งของขอให้ลงท้ายด้วยเลข10เช่น10บาท110บาท 1,010 บาทเป็นต้นเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระเสาร์การทำบุญตามกำลังดาวเหมือนกับการที่เรามีเป้าหมายนะครับเราต้องการเสริมเรื่องนี้เหมือนกับเวลาที่เรายิงธนูนะครับเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยนะครับมันก็จะพุ่งเป้าไปตรงนั้นนะครับส่วนบุญอื่นๆก็จะได้ประกอบด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องของสิ่งที่มันเจาะจงเนี่ยมันจะเจาะจงมากขึ้นมันจะเกิดผลสำเร็จเร็วขึ้นนั่นเองก็ฝากเคล็ดลับเรื่องการทำบุญไว้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการหาวัตถุมงคลช่วยเสริมดวงความมั่นคงนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของหน้าที่การงานนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชโดยตรงเลยนะครับ ชาวราศีมังกรหาโอกาสไปกราบขอพรนะครับไปสักการะบูชาเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชนะครับโดยเฉพาะสีทองตระกูลวิรูปักษ์ปู่วิรูปักษ์นะครับขอเรื่องของความมั่นคงเรื่องอำนาจวาสนาบารมีเรื่องของความร่ำรวยรวยอยู่แล้วให้รวยขึ้นไปอีกนะครับจะได้เฮงๆปังๆเลยนะครับจากนี้ไปอีก2ปีครึ่งนะครับส่วนสำหรับใครที่มักเก็บเงินไม่อยู่นะครับหาเงินเก่งจริงนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะนะครับมีอะไรมาเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเนื่องจากพื้นดวงของคุณตอนเกิดนะอันนี้นะครับตั้งข้อสมมุติเฉยๆนะครับในพื้นดวงตอนเกิดของคุณเนี่ยดาวการเงินอาจจะไปตกอริมรณะวินาศนะครับหรือว่าดาวอริมรณะวินาศมาทับเรือนการเงินเนาะนะครับให้บูชาเป็นสีดำนะครับตระกูลสีดำเขาเรียกว่าตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคเฝ้าสมบัตินะครับเป็นการเก็บเงินเก็บทองนะครับสะสมทรัพย์สินเงินทองเรื่องของความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับอุดรอยรั่วบูชาองค์สีดำขอพรปู่องค์สีดำนะครับจะได้เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินไปในตัวหรือว่าความสำเร็จมั่นคงด้านการเงินนั่นเองนะครับและใครสนใจบูชาวัตถุมงคลนะครับเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชยังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้โดยการแอด ID Line เข้ามานะครับ ID Line เดี๋ยวผมจะขึ้นให้บนหน้าจอนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ